ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากกัน ในหัวข้อที่ว่า ทำก่อนจบปี ธูป16 ดอก ของใช้ 4 อย่าง เสริมมีกินมีใช้ตลอดทั้งปี ใกล้ถึงช่วงสิ้นปี หลายๆคนหาเวลาในการพักผ่อนออกไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ บางคนชื่นชอบการท่องเที่ยวหรือการเข้าวัดเข้าวา เพื่อเป็นการทำบุญเสริมชีวิตให้ดีขึ้นไป สำหรับในช่วงปีใหม่ที่จะถึงในชีวิตของใครที่กำลังติดขัดกับปัญหาในหลายๆด้าน โดยเฉพาะในด้านการงาน การเงินเป็นหลักทำให้ตัวคุณไม่มีความสุขกับการใช้ชีวิตเข้าวัดทำบุญก็ยังคงมีชีวิตที่เหมือนเดิม หลายสิ่งหลายอย่างเข้ารุมเร้าในช่วงเวลาเดียวกัน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเหมือนโชคชะตาที่ทำให้คุณได้พบเจอนั่นเอง แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเอง เราได้นำสิ่งนี้มามอบให้กับท่านผู้ฟังก่อนที่จะเริ่มต้นเข้าสู่ในปีใหม่ เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมความรุ่งเรือง เสริมสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตเป็นวิธีการกราบไหว้ศาลพระภูมิด้วยตนเอง เรามาดูขั้นตอนการทำอย่างถูกต้องกันเลยค่ะ โดยสิ่งที่ต้องเตรียม 1. ข้าทาสบริวาร ชาย 5 คน หญิง 5 คน 2. นางรำ 1 คู่ 3. ช้าง 1 คู่ ม้า 1 คู่ 4. ธูป16 ดอก แล้วให้ทำการปัดกวาดเช็ดถูนอกและในศาลพระภูมิ ศาลตายายให้สะอาด ทำให้เหมือนกับว่าเป็นบ้านของเรา จากนั้นทำการเตรียมธูปทั้งหมด 16 ดอก แล้วนำสิ่งของที่เตรียมมานั้น ใส่ถาดวางไว้ข้างหน้า พร้อมที่จะถวาย จุดธูป16 ดอก แล้วกล่าวดังต่อไปนี้ ขั้นตอนพิธี ตั้งนะโม3จบแล้วพูดว่า เจ้าที่ เทวดานัง ปิยสุตวา ประสิทธิลาภา ประสันนจิตตา สีทาสุทธี พระวันตุเม ข้าแต่พระภูมิเจ้าที่ ศาลพระพรหม ศาลตายาย บัดนี้ ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล เกิดวันที่ ปี ระบุให้ชัดเจน ข้าพเจ้าขอถวายข้าทาสบริวารชายห้าหญิงห้าเพื่อเป็นคนรับใช้ดูแลศาล ขอถวายนางรำหนึ่งคู่เพื่อความบันเทิง ขอถวายช้างหนึ่งคู่ม้าหนึ่งคู่เพื่อการเดินทาง ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้สิ่งต่างๆ ที่ข้าพเจ้าได้ถวายไปนั้น จงส่งผลให้ข้าพเจ้า มีบริวารที่ดี มีผู้ใหญ่เอ็นดู หนุนนำเกื้อกูลกัน ขอให้ข้าพเจ้า มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ข้าพเจ้าไม่ว่าจะเดินไปทิศทางใด ตำบลใด ที่ไหน มีแต่ความปลอดภัย ทั้งไปและกลับตลอดปีด้วยเทอญ จากนั้นปักธูปลงกระถาง จะช่วยเสริมความเป็นมงคลให้กับตัวเองได้ตลอดทั้งปี สิ่งที่ดีงามก็จะเกิดขึ้นกับทุกๆท่านทำตามอย่างถูกต้องหากบ้านใครไม่มีศาลก็สามารถที่จะจัดวางของที่ใดก็ได้ให้ทำบริเวณกลางแจ้ง สำหรับบ้านใดที่มีศาลใดศาลหนึ่งถวายเท่านั้นก็เพียงพอโดยท่านอาจารย์แนะนำให้ทำก่อนช่วงเวลาสิ้นปีจะเป็นเวลาที่ดีนักแล หลังจากที่ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสวดบทอโหสิกรรมเชื่อกันว่าเป็นบทที่ศักดิ์สิทธิ์กับตนเองมากๆบทอธิษฐานขออโหสิกรรมสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิจะกัมมัง ขะมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันเลย แม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจ ให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี โดยหลังจากที่ท่องสวดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ทำการกรวดน้ำเพียงเท่านี้ก็เป็นอันจบพิธีสำหรับการกราบไหว้ทำจิตใจให้สงบเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสุขใจ เสร็จแล้วในรุ่งเช้าของอีกวันให้ตักบาตรหรือทำสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้แก่พระภูมิเจ้าที่ตายายเจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนเพื่อเป็นเคล็ดให้ท่านเฝ้าปกป้องคุ้มครองภัยให้เรา หลวงปู่เงินกตะสาโรท่านว่าการไหว้พระภูมิเจ้าที่แบบนี้อธิษฐานสิ่งใดพระภูมิเทวดาท่านจะอนุเคราะห์สุดความสามารถและเจ้ากรรมนายเวรได้ยินจะยอมให้อโหสิกรรมจึงทำแล้วดีทางเมตตาและคุ้มครองภายในบ้านจะหมดทุกข์หมดโศกโรคภัยไข้เจ็บจะหายครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเทวดาคุ้มครอง สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ